ไม่ไปไหนแล้วก็ดี ตัวใครก็ตัวใครเลยมันมีความจำเป็นก็เรื่องของเขา บางคนก็ประมาทกัน ไม่นำพา
อย่างเมื่อเช้า
ไม่หัวซาใครจะเป็นจะตายไงก็ไม่หัวซากูก็อยู่ของกูไปกูจะเป็นยังไงกูก็ฮิปปี้ไป
เมื่อเช้าตีห้ากว่า
ตามใจ
ถนนมิตรภาพก็ยังรถติดอยู่นะครับ
อืมคนก็
ติดตะวัน
วิ่งเข้ากรุงเทพ
ยังเดินทางใช้ชีวิต
เริ่มตะวันเนี่ยเริ่มเริ่มติดตะวัน
<laughs> ตอนนี้เสร็จ เทศกาลเริ่มติด
คือเขาต้อง เดินทางเขาต้องไปเชื่อมต่อมันถึงจะทำมาหากินได้ เขา หลักแหล่งอยู่กับที่เขาทำมาหากินเขาไม่พอ
อืม
เลี้ยงตัวเองไม่รอด เศรษฐกิจถือว่าเศรษฐกิจไม่ไม่ดี อย่างเราในบรรดาเนี่ย มันพอเลี้ยงตัวเองรอดไม่ต้องอะไรมากมาย การออกไปน้อยไม่ต้องออกเลยได้นั่นน่ะ แบบนี้แสดงว่าเราพึ่งตนเองรอดเลย แข็งแรงเศรษฐกิจแข็งแรงที่สุด
นี้
แต่มองทางเศรษฐกิจ
องค์รวม
โลกเขามองเศรษฐกิจต้องเอาสะพัดดีที่สุดคือเศรษฐกิจดี แต่เรามองเศรษฐกิจ นิ่งที่สุดของเราเลี้ยงตัวเองรอด เรียกว่า อะไรอ่ะ พึ่งตนเองรอดไม่ต้องไปเคลื่อนที่ไม่ต้องไปเชื่อมโยงอะไรกับใครเลยไม่ต้องสะพัดมากมาย สะพัดมีแต่สะพัดไม่ได้เป็นแบบเขา คือสะพัดของเรามันคือสะพัดเหลือเฟือแจกจ่ายไม่ใช่ว่าจะต้องเอาไปโลภโมโทสันโลภเข้ามาให้ตัวเอง
ของของของเขาในสะพัดคือแลกเปลี่ยนไปมา
อ่าแลกเปลี่ยนเราได้เปรียบ
ครับ
เศรษฐกิจของเขานี่แลกเปลี่ยนนี่นะแล้วเขาต้องได้เปรียบแต่ของเราเนี่ย
ศูนย์
ไม่แลกก็ได้ให้ไปเลยหรือจะแลกก็แลกมาอย่าง
ศูนย์ไปเลย
เสียสละ เห็นไหมเศรษฐกิจที่ต่างกัน ซึ่งมันเกิดจากมนุษย์เกิดจากสังคม เกิดจากพฤติกรรมสังคม ที่ทำได้สำเร็จ
อืม
กิจกรรมสังคมก็ สมบูรณ์แบบ กิจกรรมก็ทำมาหากินกันไปสบายพอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้
คน คนมีคุณบุญมีค้ำ
สะพัดออก อ่า
กิจกรรมมีผลเจริญ
กิจกรรมสมบูรณ์
คราวนี้ผมก็เลย คิดฟุ้งซ่านไปในในเชิงว่าถ้าเกิด <coughs> สังคมเขากำลังศึกษาพวกเราอยู่ สมมตินะครับว่าเขาไม่ขัดแย้งละเขาเห็นด้วยว่าพวกเราเนี่ยมีวิมุตติมีความเป็นอรหันต์ มีความหลุดพ้นเป็นที่พึ่ง เป็นบางส่วนได้แล้วเนี่ย สมมติว่าเขาไม่ค้านเลยนะครับแต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เขาคงสงสัยพวกเราว่า <laughs> สงสัยพวกเขาว่าเขาจะสงสัยเรานะ
แทนเขา
คิดแทนเขาว่าทำไมพวกคุณเป็นอรหันต์แล้วจึงทำได้แค่ ทำเส้นบะหมี่ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวทำปลูกผักปลูกพืช
อ่า
อรหันต์อ่านี่นี่ผมคิดแทนเขาครับเพราะเรา
เออนั่นแหละคุณก็ยังโง่สิเขาไม่รู้หรือว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก
ครับ
ก็มาอยู่สิ่งที่เป็นหนึ่งในโลกอะ
ก็
อะไรจะไปสำคัญเท่าล่ะ
ก็ คือภพของคนที่มีความรู้ว่าอรหันต์เนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่โอ้โหสุดยอดของความ
ใหญ่แล้วก็ไปหลับตา
เข้าได้ยากเลย
ต้องไปอยู่สุสานไตรลักษณ์
อ่าจะต้องทำปาฏิหาริย์
อ้าวพูดถึงตรงนี้แล้วจะอธิบายให้ฟัง
ครับผม ครับผม
อาหารเป็นหนึ่งในโลก พระพุทธเจ้าสรุปอาหารมีสี่ สุดยอดจบอยู่ในตรงนี้เลย
เอาอาหารแรกก่อน
อาหารแรกกวลิงกลาหารนี่คุณก็ไม่รู้แล้วว่านี่คืออาหารที่สำคัญที่สุดในโลก อาหารที่สำคัญที่สุดในโลกอันแรกคือกวลิงกลาหาร
ครับ
คุณต้องเรียนรู้อันนี้มาเป็นต้นต่อ เมื่อคุณสามารถเรียนรู้ กวลิงกราหารอาหารคือคำข้าวคืออาหารที่จะทำให้ขันธ์ห้านี่ให้ร่างกายเนี่ย
มีชีพอยู่ได้
มันอยู่ได้
ครับ
เท่านั้นเอง พอเลยมาถึงผัสสะ เจตนาวิญญาณ เป็นอาหารอีกสามนี่นี่โลกุตระ
ครับ
นี่ละจิตเจตสิกรูปนิพพาน เป็นเครื่องอาศัย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่มีผัสสะ คุณ การกินและคุณไม่มีปฏิภาณเรียนรู้เลยว่าคุณจะต้องมีผัสสะมาเรียนคุณจะต้องถ้าไม่มีผัสสะคุณก็ไม่มีเวทนาคุณไม่มีเวทนาคุณก็ไม่รู้เจตนา
ครับ
เพราะนามห้า
เวทนา
เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะ
เจตนา มนสิการ
มนสิการนามห้าคุณก็ไม่มี คุณไม่รู้เรื่องเลยเพราะคุณตัด คุณตัดผัสสะนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นพวกที่หลับตาไม่มีผัสสะ คุณมนสิการของคุณอโยนิโสมนสิการตลอด
มนสิการอยู่แต่ก็ไม่ถ่องแท้
มันผิดอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ถ่องแท้เลยมันผิดไปเลย
ผิดไปเลย
มันมิจฉาเลย
มันไม่ถึงขั้นถ่องแท้เลย
มันไม่มีทางจะเข้าไปสู่
ถ่องแท้
ถ่องแท้แยบคายได้เลย
ผิดแต่ผิดแต่แรกแล้ว
ผิดแต่ กระดุมเม็ดแรกเลย
ครับ
กัดผิดแต่กระดุมเม็ดแรกเลยก็มีแต่จะบานไปแล้วมันก็บานไปสุดไกลจนกระทั่งดึงกลับมาไม่ได้เลย ซิปรูดไม่ได้เลย พวกนี้ซิปรูดเข้ามาไม่ได้เลย จับปลายนี่มาติดกันเนี่ย
มันพอง
จับประสวมไม่ได้เลย
อ้วน แสดงว่า
ทุกวันนี้นี่อาตมายากตรงนี้แหละเนี่ย จับมันมา เนี่ยจับมันมาเนี่ยมันมาติดกันเนี่ยจับมันมาเนี่ยโอ้ย
มันเสียบหากัน
อืม
โอ้ยมันไม่มาด้วยมันไม่มาด้วย
แสดงทำ แสดงว่าเข้าใจสโลกทำปีนี้ยังไม่ได้ อ้วน
เป็นกระดุมดีกว่าใช่ไหม
เนี่ย มันไม่มีทางที่จะรูดซิปได้เลยเพราะมันมาจับมาแตะผัสสะไม่ได้เลย
ครับ
ให้มาแค่ผัสสะเนี่ยมันไม่ได้เลย
เอาธรรมะ
อุปมานี่ดีนะ
อาอุปมา
อ่า
อุปมานี่ดีมาก
อ่าอุปมา
ต้องเอาเสื้อตัวนี้ไปดีมอนสเตรทแล้ว
คือไม่มีอายตนะไม่มี
ต้องมีสองอย่าง
อ่า
สิบเป็นอายตนะ
ต้องมีสองอย่างเป็นผัสสะ
เพราะมันบานเกินไป
เนี่ยมันไม่ได้เลยเนี่ย
มันบาน
เพราะฉะนั้นมันมีทางที่จะเอามาแตะพอแตะไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์รูดซิป
นะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณได้แค่กวลิงกราหารคุณก็ไม่เรียนเพราะคุณไม่เรียนโภชเนมัตตัญญุตา
อืม
คุณทิ้งเลยเพราะศาสนาพุทธหมดแล้ว รวมแล้วอปนกปฏิปทาสามเนี่ย คือรวมศาสนาทั้งหมดเลย ของพุทธ เพราะฉะนั้นในอปกันอปนกปฏิปทาสามเนี่ย จึงชื่อว่า
ไม่ผิด
ไม่ผิดศาสนาพุทธถ้าคุณรู้จักสามนี้สามเรื่องนี้
เมื่อวานมีข้อสอบข้อนี้ด้วย
นะ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องสามเรื่องนี้แล้วคุณก็ไม่ครบสามเรื่องนี้ครบแล้วคุณจะถ่องแท้ ถ้าไม่ครบคุณก็ยังไม่ถ่องแท้คุณได้หนึ่งคุณได้สองแค่นั้นไม่ครบ หนึ่งสำรวมอินทรีย์คุณจะต้องมีสัมผัสละคุณจะเรียนรู้และมีปฏิภาณรู้แล้วว่าถ้าสำรวมอินทรีย์คุณจะต้องเรียนรู้สัมผัส สองเมื่อคุณสัมผัสคุณก็จะต้องอยู่กับ สิ่งกินสิ่งใช้โภชนะ
พระอรหันต์เองก็ต้องใช้
ก็ต้องมาเรียนทำไมถึงอยู่รู้พูดแต่เรื่องกินพูดแต่เรื่องใช้ก็มันแกนของศาสนาพุทธอ่ะ
ครับ
กิเลสมันเป็นตัวตั้งอยู่ตรงนี้สำคัญมากเลยเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องกิน
อืม
เรื่องเลิกกินไม่ได้ จบเป็นอรหันต์แล้วก็ต้องกิน เริ่มต้นเรียนคุณก็ต้องเรียนกิน กิเลสมันมาจากกินนี่แหละ
สงสัยครับ
อาหารการกินนี่แหละ
คืออาหารนี่แปลว่าเครื่องอยู่อาศัย ทำไมกวลิงกลาหารจะมีแค่คำข้าว เพราะเครื่อง
สำคัญกินไงล่ะก็จะพูดกินกินอยู่นี่ไง
บริโภคมันมีทั้งนี่แหละ
ก็กินนี่ไง
กินก่อนกิน
เสื้อผ้าหน้าแพร
ไอ้นี่มันยังยากกว่า
กินต้องอาศัยก่อน
นะ
เครื่องบริโภคนั้นยังรู้ยากกว่า
ต้องอาศัย ก่อน
แต่มันก็เป็นอาหาร
กินนี่แหละรู้ง่ายที่สุดไง
แม้แต่ท่านประยุทธ์ยัง
มันก็เป็นอาหาร
นี่ต้องกิน
บอกเลย
อ่า
กินกัน
เพราะพุทธเจ้าก็ยังกินเพราะกิเลสไม่หมดแล้วไม่มีทางเลยที่จะบริสุทธิ์สะอาดกิเลสพระพุทธเจ้าก็ยังกินพระอรหันต์ก็ยังกิน
ครับ
ตัวอย่างคนอื่นๆก็ต้องศึกษาจากกินเนี่ยกิเลสตัวกะตัวใหญ่ที่สุดมันกินนี่แหละ
ที่พ่อครูบอกว่าการกินเนี่ยมันเป็นเป็นจากกรรมโทษห้า
ขอโทษนะ
กามโทษในกามาทินวะไง
ครับบางที
ถูกแล้วแปลเป็นไทยง่ายๆกามาทินวะ กามโทษ ก็เราก็พูดอยู่
โทษของกาม
เป็นกามโทษแต่เขาไม่รู้จักกามโทษมีแต่กามคุณ
อืม
จะเห็นแต่
เพราะงั้นทุกๆวันนี้คุณนั้นนึกถึงคำพอพูดกามกามโทษคุณก็ฟังแล้วตลกมีเหรอกามโทษเห็นไหมแสดงว่ามันหายไปเลย
กามคุณ
อืม
คุณติดอยู่ในกามคุณจนกระทั่งไม่รู้จักคุณจากโทษเลย คุณไม่เหลือคำว่าโทษเลย
อืม
คุณหลงอยู่ในคุณของกาม
อืม
เต็มโลกเลย
มันไม่ไม่มีโทษสมบัติ
นั่นแหละคือ
มีแต่คุณสมบัติ
คุณผิดคุณหลงเทวะเป็นหนึ่งเลย
ก็ก็
มันต้องมีคุณมีโทษคุณเหลือแต่คุณอย่างเดียวและคุณอะไรของคุณคุณของคุณคือกาม คุณไม่เรียนรู้เลย
เหมือนเหมือนเทวดา
พวกคริสต์ไง ฮาร์วาร์ดที่มาทำด็อกเตอร์
ครับ ด็อกเตอร์ชุมชนที่น่าอยู่
ทำไมเขาต้อง พูดพูดถึงเรื่องกามทำไมมันเป็นธรรมชาติ ทำไมศาสนาพุทธต้องมายุ่งยุ่งเรื่องกามก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ทำด็อกเตอร์นะ เนี่ยอุตส่าห์มาทำ กับพวกเรา
แต่ว่าพอรู้
ฮาร์วาร์ดก็ได้เป็นด็อกเตอร์ไปแล้วจากพวกเรา แต่ก็มาทำเรื่องเกี่ยวกับชุมชน
ชุมชนที่น่าอยู่
เพราะเขาสงสัย
ชุมชนที่ เขาก็รู้แต่เพียงโลกโลกเปลือกๆว่าชุมชนที่น่าอยู่
ครับ
เขาไม่ได้เข้าไปหาประมัด
นั่นจริงถูกแล้วเขาสงสัยเพราะว่าที่อื่นเขาคงไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้กัน
นะ ใช่
เขาบอกเอ๊ะทำไมชาวอโศกทำไมพวกเราเออสนใจ
พวกเรามันใส่ใจพวกเรา เหมือนกับพันตำรวจตรีอนันต์
อืม
<laughs> กล้วยหวีเดียว
มันพูดแต่เรื่องกินเรื่องกินเรื่องกินพวกนี้ตะกละไม่ไปทำสมาธิไม่ไปหลับตาภาวนาอะไรเลย
นั่งภาวนาไปนั่งภาวนา
อืม เมื่อไหร่จะปฏิบัติทันทีล่ะ
อ่า
อืม
นั่นไป
มัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ
อ่า
ขนาดพอเราเทศ เขาก็บอกคอยฟังท่านเทศตั้งนานแล้ว <laughs> จบแล้วเหรอ เอวังนั่นว่า
ไหน
อ้าวเอวังได้ยังไงยังไม่ได้ฟังเทศเลย
ไม่ได้ฟัง
พูดในเรื่องโลก
<laughs>